ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Garena Moonlight Blade กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับระบบกิลด์หรือระบบสำนักในส่วนของระบบกิลด์นี้นะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่เมนูกิลด์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมในระบบกิลด์นี้ก็จะมีบ้านกิลด์ด้วยนะเข้าสู่ฐานที่มั่นและนี่ก็จะเป็นฐานที่มั่นภายในกิลด์ของเรานะครับเขาก็จะมีรูปปั้นแสดงหัวหน้ากิลด์ผู้ดูแลกิลด์สตรีงามแม่ทัพก็เราสามารถมาเดินชมได้นะครับการเป็นเจ้าสำนักจะมีบทบาทมากได้เท่ไงได้รูปปั้นนะครับนอกจากนี้นะครับฉากอื่นๆเนี่ยก็มีอยู่นะครับผมแต่นี่เป็นเวอร์ชันมือถือนะครับที่ผมมาลองทดสอบในส่วนของเวอร์ชัน พี ซี อีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศแบบเต็มๆภาพก็น่าจะสวยมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับผมนอกจากนี้นะครับในเมนูกิลด์ก็จะมีให้เราเช็คชื่อการเช็คชื่อก็จะมีอยู่สามระดับด้วยกันมีเช็คชื่อด้วยเงินใช้เงิน หมื่น ก็จะเป็นระดับต้นมีเช็คชื่อระดับกลางนะครับใช้เงิน ห้าหมื่น และมีเช็คชื่อระดับสูงนะครับก็จะใช้เป็นตั๋วเงินแล้วก็เขาก็จะมีรางวัลโบนัส วี ไอ พี เมื่อเราซื้อบัตร วี วี ไอ พี จะได้รับจำนวนเช็คชื่อกิลด์เพิ่มขึ้นทุกวันหนึ่งครั้งก็เดี๋ยวผมกดไปก่อนนะครับปึ้ม นี่ฮะเช็คเรียบร้อยนะครับ เราจะเลือกเช็คได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะเล่นจริงๆจังๆนะครับการเช็คชื่อกิลด์ด้วยเตั๋วเงินเนี่ยค่อนข้างสำคัญแล้วก็การเช็คชื่อเนี่ยจะ refresh ทุกๆตีห้านะครับผมเมนูถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอั่งเปาเขาจะมีให้เรารับก็จะเป็นพวกเงินแบบนี้นะครับถ้าเราเช็คชื่อครบตามจำนวนคนอย่างยี่สิบคนตะกี้เนี่ยที่เรารับมาก็จะเป็นเงินใช่ไหมถ้าเช็คชื่อครบสี่สิบคนนะครับก็จะได้รับเป็นแต้มกิลด์เช็คชื่อครบหกสิบคนเนี่ยก็จะได้รับเป็นตั๋วเงินเลยนะเก้าสิบคนก็จะได้รับอีกหนึ่งซองด้วยกันนะครับอั่งเปาก็จะถูกแจกในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาส่วนอั่งเปาของฉันเนี่ยเขาจะให้เราทำ mission ตามเงื่อนไขนะครับกิจกรรมพิเศษอย่างนี้ขับไล่บอสศึกวีรชนได้รับความเสียหายสูงสุดในกิลด์ก็จะได้รับซองอั่งเปาไว้แจกเพื่อนหรือจะเป็นอั่งเปาได้รับจากการซื้อไอเทมที่กำหนดในร้านค้าอย่างการเติมเงินครั้งแรกเนี่ยก็แจกอั่งเปาได้เช่นกันนะครับซึ่งให้เพื่อนๆไปลุ้นตั๋วเงินกันได้นะครับแล้วก็จะมีบริจาคจากตรงนี้อีกซึ่งในการบริจาคเนี่ยก็จะใช้เป็นตำลึงเงินนะครับเป็นค่าเงินเนาะสูงสุดในการบริจาคก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนด้วยกันนะแล้วก็อยู่ที่ตำลึงเงินของเราด้วยนะครับว่าเรามีเท่าไหร่อันนี้ผมมีน้อยนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองกดไปสักห้าสิบก่อน บึ้มต่อมาเขาก็จะมีเมนูการรวมพล เวลานั้นเราไปสู้กับคนหรือใครมาบวกกับเราเนี่ยเราสามารถกดรวมพลได้เขาก็จะเรียกระดมพลสำหรับสมาชิกที่ออนอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นร้านค้ากิลซึ่งร้านค้ากิลที่มีให้ซื้อก็จะเป็นพวกเหรียญอุทิศกิลก็จะเอาไว้เรียนรู้ skill ของกิลมีศิลาชำระใช้สำหรับอุปกรณ์ชำรุดบางทีมันก็จะมีของลดราคาด้วยนะครับแล้วก็จะมีตั๋ววีรชนเอาไว้ตั๋วเปิดสุ่มคู่หูซื้อได้จากตรงนี้เช่นกันนะและของบางอย่างเราก็จะซื้อได้ก็ต่อเมื่อเลเวลของหอการค้าในกิลเพิ่มเลเวลมากขึ้นก็จะเป็นของพวกนี้ไปนะครับผมในส่วนของระบบกิลไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะก็จะมีวิทยาการเป็น skill ของกิลจะมี skill ช่วยเหลืออย่างเยี่ยมยอดจะเพิ่มความรุ่งเรืองที่ได้รับมีเชี่ยวชาญจะลดเวลาอัปเกรดสิ่งปลูกสร้างและวิทยาการมีทะเยอทะยานจะเพิ่มค่าศักดิ์ศรีที่ได้รับส่วน skill ต่อสู้เขาก็จะมีเสริมพลังโจมตีจะบวกค่า cri กับค่า eco มีสกิลยืนหยัดจะลดความเสียหายที่ได้รับขนาดใช้ลง มีสกิลปิดชีพจะฟื้นฟูจิตสังหาร แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมกิลด์ส่วนใหญ่กิจกรรมกิลด์เนี่ยก็จะเปิดเป็นช่วงเวลา แล้วก็บางกิจกรรมนะครับก็จะเปิดเป็นวัน อย่างกิจกรรมงานเลี้ยงกิลด์อันนี้จะเปิดทุกๆวันนะครับ แต่จะเปิดในช่วง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาถัดมาภารกิจกิลด์อันนี้ก็จะเปิดทุกวันนะครับ แล้วสามารถทำภารกิจได้ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาหรือตอนเที่ยงนะครับไปจนถึงเที่ยงคืน มีระยะเวลาให้เราทำเนี่ยถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วยกัน ส่วนของรางวัลที่เราจะได้รับนะครับของรางวัลเดี่ยวก็จะได้รับเป็นแต้มบริจาคและคะแนนชื่อเสียง และยังมีกล่องของขวัญ เราก็จะได้รับเป็นพวก rune นะครับเอาไว้มาสวมใส่เพื่อบวก status และก็ยังได้เกียรติยศยอดสวรรค์ส่วนของรางวัลกิลด์เนี่ยก็จะได้รับเป็น อี พี กิลด์เงินทุนกิลด์และก็อันดับกิลด์นะครับยังไงภารกิจกิลด์เนี่ยก็ควรที่จะต้องทำทุกๆวันอยู่แล้วนะครับเพื่อให้กิลด์สามารถเติบโต และมีอันดับที่สูงขึ้นได้นะครับเลเวลกิลด์ก็จะได้ไปไวด้วยเนาะยิ่งเงินทุนเราเยอะนะครับเราก็สามารถมาอัพพวกโรงหลอมโถงประชุมฟาร์มคลังสมบัติหอการค้า ก็จะได้ปลดล็อกในการซื้อของในร้านค้า หรือพวกวิทยาการสกิลและก็จำนวนสมาชิกได้ด้วยนะครับผมส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับก็จะมีพวกสงครามกิลด์จะเปิดวันพฤหัสมีสงครามไฮเฮอร์จะเปิดวันอาทิตย์ต้นไม้ขอพรเนี่ยก็จะเปิดเสาร์อาทิตย์ท้าทายงานเลี้ยงก็จะเปิดวันอังคารศึกวีรชนก็จะเปิดวันอังคารนะครับเวทียุทธจะเปิดวันอังคารส่วนเขตแดนอชูราเนี่ยก็จะเปิดทุกๆวันนะครับที่สำคัญนอกจากกิจกรรมเนี่ยทีเด็ดก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยสัมพันธ์กิลด์เราสามารถหากิลด์มาร่วมเป็นพันธมิตรได้และเราก็ยังสามารถประกาศสงครามกับกิลด์ต่างๆถ้าใครอยู่กิลด์ใหญ่เนี่ยผมว่าน่าจะมีเดือดมากๆเลยนะร่วมกันประกาศแล้วก็ไปตีไปลุมบางคนบางกิลด์เนี่ยสร้างกิลด์สาขานะครับหลายๆสาขาการต่อสู้ก็จะวงกว้างมากขึ้นนะครับศึกกิลด์ขนาดใหญ่อันนี้ต้องรอดูแล้วล่ะครับผมส่วนอื่นๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะออกกิลด์เนี่ยสามารถออกได้ไหมเราก็สามารถออกได้เลยนะครับแต่เขาก็จะทำการล้างประวัติการอุทิศกิลด์ที่เราอุทิศไปก็อย่างว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะเดี๋ยวผมลองออกให้ดูนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าผมจะสมัครได้ไหมนะครับ บึ้มโอ้สมัครได้เลยนะ คือไม่ต้องรอเวลานะครับส่วนการที่เราจะสร้างกิลด์นะครับเราก็ต้องใช้ตัวทองห้าร้อยในการสร้างนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกกรอบว่าเราจะใส่กรอบแบบไหนแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่กรอบแบบเท่ๆเขาก็จะมีเงื่อนไขนะครับอย่างกรอบนี้ก็จะเป็นอันดับหนึ่งในสงครามกิลด์กรอบนี้ก็จะเป็นอันดับสองนะครับกรอบนี้ก็จะเป็นอันดับสามจากนั้นก็ใส่ อักษรนะครับเข้าไปแล้วก็ใส่ชื่อกิลด์จากตรงนี้นะครับใส่ได้เลยนะแล้วก็ใส่ประกาศนะครับแล้วก็กดทำการสร้างกิลด์แต่ผมยังไม่ได้นั่นนะ เออ เอ็ม อาร์ ครับผมนี่เราก็ทำการสร้างกิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นนี่แหละครับก็คือในส่วนของระบบกิลด์นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูในเกม Garena Moonlight Blade ส่วน part หน้าก็จะเป็นข้อมูลแบบไหนรอติดตามชมกันไว้นะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย